อืม
ครูเข้าไปเรียนครูเข้าไปเรียน <laughs> เรียนกับเอแม็กไทเนี่ยครูเรียนแล้วได้หน้านี้ออกมา <laughs> หน้าเนี้ยที่ครูเขียนเนี่ยครูภูมิใจมากเลยสองวันไปเรียนแล้วได้หนึ่งหน้า
ค่ะ
เนี่ยสร้าง
<chuckles>
สร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะชิ้นงานดังกล่าวหนูเห็นไหมชิ้นงานตรงเนี้ยจะถ้าจะเรียกชิ้นงานเนี่ยมันจะต้องการต้องเกิดหลังผู้เรียนสร้างความรู้จนเกิดความเข้าใจ
อืม
ตรงนี้ถ้าเกิดความเข้าใจตรงนี้ก็คือได้อะไรคะพูดง่ายๆได้ K ถูกไหม
ค่ะ
เขา A เพราะฉะนั้นในขณะสร้างงานเนี่ยมันเกิด เค พี เอ แล้วพอไปสร้างชิ้นงานมันจะเกิดการหลอมตัวนี้ออกมาเห็นไหมนะ
ค่ะ
ดังนั้นหลักฐานที่แสดงความเข้าใจจึงไม่ใช่ใบงานไม่ใช่ใบกิจกรรมไม่ใช่ใบทดลองไม่ใช่ใบความรู้ไม่ใช่แบบบันทึกนี่ไงครูขีดไว้หมดเลยไม่ใช่เลย
อืม
ตรงนี้ไม่เรียกชิ้นงาน
อืม
จริงๆคือไอ้พวกนี้คือสื่อสื่อการเรียนรู้สื่อการเรียนรู้สื่อสื่อการเรียนรู้บันทึกแบบบันทึกสื่อการเรียนรู้หมดเลยมันเป็นสื่อ
ค่ะ อืม
แต่เราเกิดความเข้าใจผิดแล้วไปเรียกมันชิ้นงานเราเลย
อืม
จบเฮแทนที่เด็กจะได้ชิ้นงานจบเฮให้ใช้คำว่าจบเฮแทนที่จะได้ชิ้นงานมันเลยกลายเป็นสื่อของครู
<laughs> อืม อื
ตกลงเด็กไม่ได้อะไรเด็กได้ความรู้แบบถูกบรรยายแบบบอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้งานที่เป็นชิ้นงานก็มีตั้งแต่ซับซ้อนน้อยจนถึงซับซ้อนมากนี่ไงคะอาจารย์จ๋าเมื่อไหร่ที่เป็นผลงานและชิ้นงานก็อาจจะเป็นงานเขียนก็ได้นะคะอาจจะเป็นงานเชิงทัศนะก็ได้แก่นี่ไงคะหลังจากเขาเรียนจบแล้วสร้างความรู้แล้วหลังจากทำแบบฝึกหัดแล้วแบบฝึกหัดจะต้องทำเพื่อทำให้เขามีทักษะปฏิบัติตัวนี้เนี่ยอย่างเป็นชำนาญแล้วแบบฝึกหัดบางอย่างก็เป็นความรู้ใช่ไหมเช่นสังคมวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่คำนวณใช่ไหมก็ทำให้เขามี
ม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
K แล้วขณะที่ทำงานก็บ่มเพาะตัว
อืม
A มันก็เกิด เค พี เอ ในการเรียนการสอน
ค่ะ
และการที่เขาจะเกิด K ลุ่มลึกเขาจะเกิด P แบบทักษะเพราะว่าเขาทำแบบฝึก
อืม
ตามทฤษฎี
อืม
ของทอนไดไง Law of Exercise ว่าเขาจะรู้ลุ่มลึกเขาจะมีทักษะต้องมีการทำแบบฝึกจึงมีการทำแบบฝึกหลังเรียนรู้โดยเฉพาะวิชาที่ฝึกทักษะอังกฤษภาษาไทยค่ะหรือวิชาต่างประเทศวิชาศิลปะวิชากอวิชาใช่ไหมวิทยาศาสตร์ก็ต้องฝึกอีกเหมือนกันพวกเราเนี้ยคณิตศาสตร์จึงต้องมีแบบฝึกภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า
ค่ะ ค่ะ
exercise หรือ drill เราจึงไม่เรียกแบบฝึกว่าใบงาน
อืมๆ
ใบงานเนี่ยมันทำมาตอนที่ให้เด็กสามารถไปสืบค้นความรู้และเขาสร้างความรู้
อืม
ครูเราก็สับสน แม้กระทั่ง <laughs> ครูไปดูเขาสอนเรื่อง Life Worksheet น่ะ เอ๊ะ
ค่ะ
Worksheet มันคือใบงาน เอ๊ะทำไมกลายเป็นแบบฝึก เอาไปแยกเอานะ
อืม
ให้รู้ว่าถ้าเรียกใบงานก็คือให้เด็กทำงานเหมือนกำลังทำอาหาร cookbook กำลังหาสร้างความรู้ แต่ถ้าแบบฝึกก็เกิดจากสร้างความรู้แล้ว ความรู้นั้นจะลึกซึ้งได้จำได้แม่นต้องไปทำแบบฝึก สอนคำนวณสอน
อืม
สอนการใช้ไวยากรณ์แล้วเขาจะทำนะเขาต้องทำแบบฝึก และแบบฝึกก็มีตั้งแต่ง่าย
อืม
ยากขึ้นแล้วก็ยากที่สุด เขาเรียก jumping task ยังเป็นแบบฝึกอยู่นะ เพราะฉะนั้นแบบฝึกไม่จำเป็นต้อง
ค่ะ
เค พี เอ โอเคไหมบูรณาการ
อื
แบบฝึกไม่จำเป็นต้องใช้
ม ๆ ๆ
เค พี เอ มาบูรณาการ ก็ใช้
ค่ะ
P อย่างเดียวใช้ความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นความต่างจึงอยู่ตรงนี้นะ ในทัศนะของครูนี่ไง ตัวอย่างของงานเขียนนะ เด็กไปทำเรียงความ เด็กไปเขียนโครงกลเด็กไปแต่งนิทาน เด็กไปทำเขียนเป็นผังกราฟิกภาพวาดแผนภาพเรื่องซ้ำ แต่ถ้า หรือถ้าเป็นงานเชิงทัศนะ การ์ตูนภาพวาดเกมแผนที่ แต่ถ้างานพวกนี้นะคะอาจารย์น้องน้อง งานพวกนี้ถ้ามันผ่าน ถ้ามันผ่านโครงงานหรือผ่านวิจัย เช่นเขาเขียนโครงกรเรื่องราวของอนุสาวรีย์นะคะ ในจังหวัดของเขา ท้าวเทพสตรี ท้าวศรีสุนทร ท้าวสุรนารี เป็นโครงกร แล้วก็ทำผ่านตรวจสอบผ่านวิธีวิจัยวิธีผ่านโครงงาน ตรงนั้นคือนวัตกรรม
อื
ที่เมื่อกี้ท่านพูดว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนน่ะ
มอืม
เป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีก่อนที่ผอ.กพูดนะนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ